เรายังนี่
การตีมีดนะครับท่านผู้ชมแต่ผู้ใดเคยเห็นลองคอมเมนต์มานะครับ ที่แรกนี่มันมาจากอิหยังนี่พ่อ
มาจากเหล็กแหนบครับแรกๆผมตัดเหล็กมาเด้อ
ครับเอายางให้เบิ่งครับยางให้เบิ่งนี่ครับที่แรกมันสิเป็นเหล็กแหนบแบบนี้เนาะ
มันที่เป็นแท่งครับ ทีแรกมันจะเป็นเออเป็นเหล็กแหนบเป็นเส้นนะครับ
เป็นเหล็กแหนบรถยนต์พ่อเราไปตัดมาจากแหนบนะครับเนาะประมาณนี้แล้วก็นี่มาจูไฟกับพ่อบัดนี้
ใช่ครับการบ่นวดเหล็กนี่เอาดิบนี่บ่ได้คือเหล็กมันบ่แข็งแกร่งความคมก็บ่ได้ถ้าเราบ่นวด
ครับ อุณหภูมิมันเท่าใดเหล็กมันไปพันพุ่นบ่
มันก็ต้องเป็นพันพู้นแหล้วมันจังเหล็กมันจังสุกได้เนาะครับถ้าเหล็กบ่สุกนี่เจ้าตีแนวใดมันก็บ่ออก
ครับ เทคนิคในการตีช่วงนี้เฮ็ดอิหยังแหน่ครับ
ขึ้นหุ่นครับเขาเอิ้นว่าขึ้นหุ่นหรือลาบไว้ครับถ้าลาบได้แบบนี้แล้วเขาก็ไปแต่งอีกพุทธ
นี่ขั้นตอนเฮ็ดด้ามมันเนาะ
ครับม้วนด้ามมัน
ม้วนด้ามเป็นมีดแล้วเว้ยล่ะ
ก็เอาไปเจียครับแล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีกหน่อยนึงขั้นตอนนี้ก็ยังบ่สมบูรณ์แบบครับเรือสุบครับ
ตัวมัน คนที่จะเฮ็ด
หัวใจมีดเลยล่ะถ้ามีดบ่สุบเฮ็ดได้ก็บ่ได้ครับผมก็เอาลงน้ำครับเห็นบ่คมคมมันแข็งนี่ครับผมจะเอาตัวนี้แหละครับผมบ่เอาขาวตัวนี้ครับ
ไอ้ตัวที่ดีคือตัวนี้
ครับผมเก็บรายละเอียดเอาคมแบบขั้นตอนสุดท้ายขั้นรองขั้นนี่
เอา
นี่ขั้นโอเค
จังสี่ขายจักบาทนี่พ่อ
สองร้อยห้าสิบครับ
มื้อหนึ่งนี่ตีได้หลายเล่มบ่ได้พ่อ
เฮ็ดอีหลีเป็นสิบพู้นแหละครับยี่สิบผมก็ยังได้ได้ได้แบบสบายสบายผมบ่ได้ซีเรียสอะไร
เฮ็ดมาแตะโดนไปพ่ออันนี้สี่สิบปี
เฉพาะตีมีดนี่ประมาณอยู่ในราวสี่สิบปี
ปัจจุบันนี่บ้านเฮานี่เพิ่น
เบิดครับ
มีผู้ใดเฮ็ดแล้ว
เบิด
บ่มีคนเฮ็ดเลย
ครับที่ผม
ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายเลยบ่
ครับผม